ติดตามหน่อยนะคะ ไป เฮ้ย กดติดตามกดแชร์ไลฟ์นี้ให้หน่อยนะ
จะขึ้นห้องแล้วมั้ง
โอ้ฮะโอเคแล้วเพื่อน ยาวไม่มีอะไรทำ โอ๊ยหันหลัง สุดไป ขอบคุณค่ะ สองดาวพอพอใจเลย ถ้ามีใครให้ถึงสองดาวนี่ยันแปดโมงเลย
พับเสื้อขึ้นพับเสื้อขึ้นเปลี่ยนชุดใหม่
ขออนุญาตเปลี่ยนชุดใหม่ก่อนนะคะ
จับไอ้ยัง จับไอ้ยัง